ถ่ายสิลูก
ทำเสียงเรียกเหรอพิมทำเสียงเรียกเหรอลูก
อ่ะเหอะแล้วไม่มองข้างหน้าเลยคุณไม่มองทางเลย
มอง
<laughs> มองทางด้วยสิไปมองอะไรล่ะไถเนี่ย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
มองทางรถคันนี้
อืม
จะไปถีบข้างนอก
ก็ซ้อมก่อนสิลูก ทำให้คล่องก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปถีบหน้าบ้าน ไป อ่าถ่าย
เอารถดีกว่า
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
อ่ะเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายสิลูก ถ่ายสิครับ <laughs> เออ
วางไว้ตรง
ไถไปตรงที่มันโล่งๆถือไปไถเข้าผนังก็หยุดสิ
วางไว้ตรงล้อ วางไว้ตรงล้อโอ้โห
เอาอย่าไปเหยียบล้อสิลูก พีบข้าวเร็ว
เล่น จะเล่น
ถอยออกมาลูกถอยออกมา
รถเล่น
พี่ถอยออกมาครับเร็วถอยมาหาแม่นี่ ไปชนผนังทำไม
ทาง
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวผนังเป็นรอยพี่พี่ครับ อ่ะเร็วถีบมาหาแม่ลูก
ถัง
ถีบมาหาแม่สิครับ ปิปิ นี่น้องร้องแล้วเดี๋ยวแม่ไปหาน้องนะ แม่ถีบมา อ้าวไปไหนอ่ะ
พี่จะไปหาน้อง
อู้จะไปหาน้อง